หลังจาก BMW iX ทำตลาดที่เมืองไทยในปีที่แล้วแล้วปรากฏว่าล็อตแรกมาปุ๊บยอดจองก็เต็มภายในเวลาไม่ถึงวัน คราวนี้นะครับก็มีการนำเข้าล็อตใหม่อีกจนได้พร้อมกับรุ่นย่อยใหม่ที่ชื่อว่า xDrive 40 มาดูกันว่ามันต่างกับรุ่นท็อปที่ชื่อว่า xDrive 50 ตรงไหนบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ การตกแต่งภายนอกนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีการ drop ลงมาอย่างเช่น แรกนะครับ อะไรก็ตามที่จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ก็จะ drop ให้เป็นสีดำเงานะครับ แต่คงว่าอ้าวแล้วมัน drop ตรงไหนครับ ให้สังเกตคิ้วกระจกนะครับ เดิมนั้นที่จะเป็นแบบสีเงินใช่ไหมคราวนี้ก็จะกลายเป็นสีดำเงาแทน และข้อที่2นะครับก็คือว่าเนื่องจากไม่มีชื่อคำว่าสปอร์ตใช่ไหมชุดแต่งสปอร์ตก็จะหายไปด้วย หลายคนงงว่าอ้าวชุดแต่งสปอร์ตหน้าตาเป็นยังไง พอมาลองเทียบดูปุ๊บปรากฏว่าให้สังเกตบริเวณกันชนนะครับ ก็จะไม่มีการตกแต่งอะไรที่มันดูความเวอร์วังอลังการอย่างเห็นได้ชัด สังเกตดีๆครับชนหน้าก็จะมีตัวคล้ายๆกับตัว L สีฟ้า และด้านข้างนั้นก็จะทำเป็นเส้นแบบสีฟ้าเลย แล้วก็เส้นสายต่างๆก็จะดูเรียบง่ายขึ้น ส่วนจุดอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นล้ออลลอยขนาด 22 นิ้ว แล้วก็หลังคา panoramic moonroof ข้างในนะครับสารภาพตามตรงว่าไม่ค่อยต่างกับรุ่นท็อปเท่าไหร่นัก แต่จะมีจุดต่างแค่จุดเดียวก็คือระบบเสียงนะครับ จากเดิมที่จะเป็นแบบ Bowers and Wilkins คราวนี้ก็จะลดเหลือ Harman Kardon แทน แม้ว่าระบบเสียงจะสู้เขาไม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างนั้นก็ให้มีแบรนด์บนเครื่องเสียงก็เป็นพอแล้ว ถือว่าโอเคเลย ส่วนที่เหลือนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสีตัวรถนะครับ สเปคของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่น 40 xDrive นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสีขาว Alpine White สีฟ้าอ่อนๆนะครับ ที่จะเรียกว่า Blue Ridge Mountain แต่ถ้าเป็นรุ่น xDrive 50 Sport นะครับ จะมาพร้อมกับสีขาวที่ดูสว่างๆหน่อยเขาเรียกว่า Mineral White กับสีแดงที่ดูอลังการงานสร้างเขาเรียกว่า Aventurine Red นะครับพลังนะครับ ทุกรุ่นก็จะเป็นแบบ BMW eDrive หมดนะครับ ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 111.5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงทำให้ได้กำลังถึง 523 แรงม้า แรงบิด 765 นิวตันเมตร พร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ xDrive วิ่งได้ไกลถึง 630 กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมานะครับ ชื่อว่า xDrive 40 นะครับ ในเมื่อเลขเปลี่ยนนะครับมันก็จะตกลงมา ให้ความจุแบตเตอรี่ลดลงเหลือ 76.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง มันลดลงเหลือ 326 แรงม้า แรงบิดเหลือ 630 นิวตันเมตร และสามารถวิ่งได้ไกลแค่ 425 กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่นี้ครับก็จะเป็นมาตรฐาน WLTP ส่วนงานวิศวกรรมกับระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะเหมือนเดิมทุกประการไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างกับพวงมาลัยแบบแปรผัน ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะเป็นแบบ Professional แล้วก็ระบบช่วยถอยจอดนั้นก็จะเป็นแบบ Plus ซึ่งทั้งคู่นั้นก็จะเป็นแบบตัวท็อปทั้งสิ้นสำหรับราคานะครับในรุ่นท็อปนะครับก็จะอยู่ที่ 5,999,000 บาท แต่พอเป็นรุ่น 40 นะครับก็จะลดลงไปถึง 1 ล้านบาทเหลือ 499,000 บาท เรียกได้เลยว่าพลังนั้นนะครับก็จะ drop ลงทั้งกำลังแล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้ ระบบเสียงอาจจะด้อยกว่ากันประมาณหนึ่ง การตกแต่งภายนอกภายในรวมถึงออปชั่นความปลอดภัยกับระบบต่างๆนั้นก็จะมาแนวเดียวกันหมดเลยนะครับ ใครสนใจก็ไปที่โชว์รูม BMW ได้เลยนะครับ